ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม การอ่านคือทักษะที่สำคัญในชีวิตประจำวัน เพราะเมื่ออ่านออกเขียนได้ ก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจ นำไปสู่การสร้างความคิด การแก้ปัญหา และทันต่อโลกปัจจุบัน การจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสำราญ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ยังจำรูปสระพยัญชนะไม่ได้ ส่งผลให้ไม่สามารถอ่านออกและสะกดคำได้ จากปัญหาดังกล่าว ในฐานะครูผู้สอน ได้ศึกษาวิธีการเทคนิคต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ไม่เบื่อหน่ายในการเรียน ช่วยให้ผู้เรียนจดจำเนื้อหาได้แม่นยำ และคงทนเป็นเวลานาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. เพื่อปลูกฝังเจตคติที่ดีในด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขั้นตอนการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน Active Learning การแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยการใช้กระบวนการดำเนินงาน PDCA ดังนี้ ขั้นวางแผน เป็นขั้นตอนในการวางแผนที่จะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning แก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาหลักสูตร 2. จัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน Active Learning 3. ออกแบบการจัดกิจกรรมโดยใช้กระบวนการ Active Learning ในการขับเคลื่อนการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขั้นดำเนินการตามแผน แบ่งเป็นขั้นตอน 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นตอนการคัดกรอง 2. ขั้นวินิจฉัยปัญหา 3. ขั้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยวิธี Active Learning 4. ขั้นสรุปกิจกรรม ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดกับโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านสำราญ มีผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลที่เกิดกับนักเรียน คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีความสามารถด้านการอ่านและการเขียนอยู่ในระดับที่ดี มีการทดสอบ RT อยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับประเทศ รวมไปถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของรายวิชาภาษาไทย และรายวิชาอื่น ๆ อยู่ในระดับที่สูงขึ้น เป็นที่น่าพอใจ รวมไปถึงผู้เรียนมีความสุขในการเรียนในทุก ๆ รายวิชา